ฉะนั้นพวกเราอย่าคิดให้มันมาก คิดให้มันรู้จักในนี้ไม่รู้ ต้องทำให้จิตเราสงบซะก่อน ที่มันรู้ไม่ต้องคิด ไอ้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เอง มันจึงเป็นปัญญาไอ้คิดนั้นไม่ใช่ปัญญานะ ไม่ใช่ตัวปัญญาเรื่องคิดมันคิดเรื่อยไม่รู้เรื่อง คิดอะไรยิ่งวุ่นวาย ฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายาม อย่าให้คิด อยู่ในบ้านเราเคยคิดมามากแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยให้ดูอย่างนั้น คิดมากๆไปก็ยิ่งน้ำตามันไหลออกด้วย ละเมอหลงคิดไปไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ปัญญา มิฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านมีปัญญามากต้องให้หยุดคิด นี่ อย่างแจ็คที่มาฝึกให้หยุดคิด นั่งให้สงบ ให้มีความสงบถ้าคิดปัญญาไม่เกิดธรรมะไม่เกิด เกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไป ถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิด แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้นเมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิด เมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้น มีพร้อมทั้งความคิดมีพร้อมทั้งปัญญาเป็นคู่กันเลย ถ้าจิตใจเราไม่สงบปัญญาไม่มีมีแต่คิดอย่างเดียวเท่านั้น มันถึงยุ่ง อาตมาเองก็เป็นนักเถียงเหมือนกัน นักคิดมากเหมือนกัน เถียงในใจเถียงครูบาอาจารย์ ไม่เถียงด้วยคำพูดก็เถียงอยู่ในใจ เถียงถึงพระพุทธเจ้า ทุกอย่าง ก็เพราะเป็นอย่างนั้นฉะนั้น เป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้ไม่รู้เรื่องอย่างนั้น คิดไปคิดมาก็อืม บางทีครูบาอาจารย์สอนก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย แล้วก็คิดวกกลับมาเอ๊ะตัวเราก็ เมื่อปฏิบัตินี่ถ้าเราอาศัยตัวเราเองก็ไม่มีความสงบอะไร เมื่อมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์ แล้วจะไปเชื่อที่ไหนอีกอย่างนี้ อยู่คนเดียวคิดเอาก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดมันก็ทุกข์ ไปหาครูบาอาจารย์ก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์อีก ไม่รู้จะไปที่ไหน จำเป็นก็ต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อนทดลองดูก่อน อย่างนี้ต้องข่มจิตตรงอย่างนั้น วันนี้จึงมีโอกาส จะมาให้โอวาทโยม ง่ายๆ แต่มันง่ายแต่การพูดนะทำมันยากนะ อืมนะ เช่นว่านั่งสงบจิตนี่เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมาย บัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างเดียว อันนั้น ปล่อยจิตของเรามาให้มันฟุ้งไปข้างขวา ข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง จะทำอะไรจะทำอันนี้จะทำจิตคืออนาปานสตินี่กำหนดศีรษะลงไป ไปหาไปหาปลายเท้า กำหนดแต่ปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีรษะ กำหนดศีรษะลงไป ดูด้วยสัญญาของเรา อันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อน แล้วก็นั่งกำหนด ว่า บัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูลมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมัน ให้มีความปล่อยวางอยู่ในในด้วยลมหายใจเข้าออกเสมออย่างนี้ การกระทำนี้ให้เข้าใจว่าการกระทำด้วยการปล่อยวาง แต่มีความรู้สึกอยู่ ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวางลมหายใจเข้าออก สบายไม่ให้กดดัน ปล่อยตามธรรมชาติ สบายให้มันสบายให้คิดว่าธุระหน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ย ไอ้ความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไร แล้วมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาบอกว่าหยุดหยุดไม่เอาทิ้ง มันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหมอย่างนี้ความคิดเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั้นก็ตามทีมัน ทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์ เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามา กระทบกระทั่งรู้สึกเมื่อไรได้เป็นต้น รู้สึกในจิตของเราแต่ปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วก็ช่างมันในเวลานั้นไม่ใช่ธุระหน้าที่ของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกำหนดลมเราดื้อเท่านั้น ให้มีความรู้สึกตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกแล้วให้มันสบาย อย่าให้มันทุกข์พอมันสั้น ทุกข์พอมันยาว อย่าให้มันทุกข์ไม่ให้มันทุกข์ดูลมหายใจอย่าให้มีความกดดัน คืออย่าให้ยึดมั่นคือให้รู้แล้วให้ปล่อย ตามสภาวะของมันอย่างนั้น ให้ถึงความสงบต่อไปก็มันจะจิตมันก็จะวาง ลมหายใจแล้วก็จะเบา เบาไป ผลที่สุดลมหายใจมันจะน้อยไปก็น้อยไปน้อยไปจนกว่ากระทั่งลมปรากฏว่ามันไม่มีลม ในเวลานั้นก็จิตมันก็จะเบากายมันก็จะเบา การเหน็ดเหนื่อยเลิกหมดแล้วมีเหลือความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้น นั่นเรียกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้ว นี่พูดถึงการกระทำในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเดียวนะ นี่พูดอย่างนี้ถ้าหากว่าจิตใจมันวุ่นวายมากนะ ก็ตั้งสติขึ้นสูดลมเข้ามันมากๆจนมันไม่มีที่เก็บ แล้วก็ปล่อยออกให้มัน ให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้ แล้วก็หายใจเข้ามาอีกสูดให้มันเต็ม แล้วก็ปล่อยออกไปสาม ครั้ง ตั้งจิต ใหม่มีความสงบขึ้น ถ้ามีอารมณ์วุ่นวายก็ให้ทำอย่างนี้ทุกครั้ง จะเดินจงกรมก็ตามจะนั่งสมาธิก็ตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็หยุดนิ่งกำหนดในตรงในที่สงบ ตั้งใหม่ให้รู้จิตของเจ้าของแล้วก็เดินต่อไป นั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างแต่ว่าอิริยาบถนั่งกับอิริยาบถเดินเท่านั้น บางทีจะสงสัยก็มีว่าต้องต้องให้มีจิตมีผู้รู้แต่ก็ให้มีสติแต่มันวุ่นวายกันหลายอย่างนะ ไอ้ความเป็นจริงนะผู้รู้นั่นน่ะสมมุติว่ามันเป็นจิตจ้ะ ไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่น ติดตามอยู่เสมออาการนี้เรียกว่ามีสติ สติตามดูจิต จิตเป็นผู้รู้ ไอ้ผู้รู้ที่มีไอ้อาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้น อย่าเผลอไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้ว แต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพลอยที่สงบแล้ว จิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบ เหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่ง ที่เอากรงมันใส่ใส่ไว้ในกรงนั้นให้มันอยู่ในกรงอันเดียว ไก่ที่อยู่ในกรงนั้น ก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรงนั้น อาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรง